นี่ครับส่วนนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ อันนี้เตรียมต้นหอมผักชีไว้นะครับไว้โรย อะไรเดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับมาถึงอันนี้เป็นต้มยำต้มยำปลานิลนะครับผมโอ้นี่อย่างแซ่บครับ วันนี้มีสองสามเมนูเองนะครับผม โอ้โหอันนี้นะครับปลาเผาจริงๆนะครับถ้าไม่เผาจริงๆจะไม่ดำนะครับผม นี่เป็นไงล่ะ
ของอร่อย
ของอร่อยก็มา
<laughs> ก็เมาเลย
นี่นะครับผมปลานิลมาแล้วครับสุกแล้วครับผม เออ เออมันโคตรยิ่งสุกแล้วเพราะมันไหม้แล้วนะครับผม
ดูที่นี่เลย
<laughs> นี่ครับ
ปีไปไงนอลีบริษัทเวสงัดไม่เหาะปีไง
โอเคครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูปลานิลผมจะกินให้ดูนะครับผม อ่า
เอออืม
เอาเอา
ถึกละมองอือ
อืมอ่า นะฮะน้ำจิ้มนะครับ
เหาะเอ๋ เหาะนอเธอ
ใส่เข้าไปครับ
อ้าวแป๊บนึงก็ต้องเอามือเขาแล้ว
สัตว์เวีย อืมสัตว์เกี่ยวเหาะเอาคนเนี่ยเนาะนานนอได้
ถึกแล้ว
เดี๋ยวครับผม
เต
พอ
สวัสดีครับผม jes Channel เล่นกินเที่ยวมาอีกแล้วนะครับผม อ่าวันนี้มีเมนูนะครับ ปลาเผานะครับ ปลาเผา แล้วก็ปลาหมึก เป็นส่วนเป็นส่วนหนวดมันนะครับ ปลาเผาตัวยังเบ้อเร่อเลยนะครับ นี่ครับส่วนนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ อันนี้เตรียมต้นหอมผักชีไว้นะครับไว้โรย อะไรเดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับมาถึงอันนี้เป็นต้มยำ ต้มยำปลานิลนะครับผมโอ้นี่อย่างแซ่บครับ วันนี้มีสองสามเมนูเองนะครับผม สุดยอดครับ เดี๋ยวไปดู ต่อไปเลยนะครับผม ว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ อ่านี่ครับสวัสดีแม่ครัวเป็นทางการ เอ้ยนนน้อยก็อยู่นะครับผม ปลาเราก็มานะจ๊ะ
โล
ตัวอย่างใหญ่ครับดูฝ่ามือนะครับ ใหญ่กว่ามืออีก นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ
ทีนี้ นี้อย่างเนาะ
โอ้โหอันนี้นะครับปลาเผาจริงๆนะครับถ้าไม่เผาจริงๆจะไม่ดำนะครับผม นี่เป็นไงล่ะ
ของอร่อย
ของอร่อยก็มา
<laughs> ก็เมาเลย
อันนี้นนน้อย
เจ channel เนี่ยถ่ายคลิปกับถ่าย
นี่นะครับผมปลานิลมาแล้วครับสุกแล้วครับผม เออ เออมันโคตรยิ่งสุกแล้วเพราะมันไหม้แล้วนะครับผม
ดูที่นี่เลย
<laughs> นี่ครับ เปิดให้ดูนะครับว่าเนื้อจะเป็นยังไง
เอาซ้อน
มาโอ้โห
บาด
ขาวแน่นทีเดียว
เออพงพงมันอ๋อหนู
นี่ครับ
โอ้ยทัน
อย่างไอ้ยัง
อะไรความแน่น
โอ
นอไตรตรองผ้มเคย
สุด
แขน
เสีย
ยอด
ใช่ไหมแขนใช่ไหม
นะ เคยแต่เคยเต้าน่ะ
แขนใช่ไหมขาวแน่นเลย
เรียมเรื่องโม่
ใช่
โอเค
โอเค อันนี้ก็
ตามีคุยเรื่องมันเอง
ต้มยำนะครับ
เลย
เออ
พอแล้วแล้วอันนั้นปล่อยมันเลย
กีตาโจตมือ
นี่
อืม
น้ำมันโจตมือไม่จ้า
โอเคกินเลย
ไปครับ รับประทานอาหาร
แขนใช่ไหมขาวแน่น
เดี๋ยวจะชิมกัน
ต้องถ่ายคนกินด้วยเปล่า
อ่าทานกันได้ปะมา
แบบ
นี่จิ้มน้ำจิ้ม
อร่อยอร่อยหน่อย
หรือทำมาจากผมโตสรู
อืม
เป็นไงครับ
อีกอะเหมาะขนาด
เฮ้พี่สาวตักน้ำจิ้มครับ
หัวจะรอด
พี่สาวไปสู้กล้องครับพี่สาวไปสู้
เอ้ยเอาเอง
นะ น้อง จัดไป ตักหน่อย
เป็นคำเลย
อ่า
อ๋อจัดเลย
เทียบครับ
ขับเล่น
จิ้มเข้าไปน้ำจิ้มนะครับผม มับอืมอีกอะมะขนาด
ฮะ
แก้วเลยนะครับ
บ้าน
ตอนนี้ที่หม้อยังมีอยู่ใช่ป่ะ
โกโม
ยังมีอยู่เยอะ
ปีไปไงนอลีบริษัทไม่สงัดไม่เหาะปีไง
โอเคครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูปลานิลผมจะกินให้ดูนะครับผม
เอา เขาบอกทำไมเขาจะไปทาง
อ่า
เออ
อื่น
อืม
เอาเอาโอเค
ถึกละมอง
อืม
อ่า
เออไม่
อืม
นะน้ำจิ้มนะ
ถูก
เหาะเอ๋
ครับ
เหาะนอเธอ
ใส่เข้าไปครับ
หาตัว
อ้าวแป๊บนึงอะกระโดดเอามือขา
สัตว์เวีย
โมเมน
อืมสัตว์เกี่ยวเหาะ
น้อง
ไม่ได้ทาย
ออกเนี่ยเนาะ
ถึกแล้ว
เอาแต่มือ
นาน นอได้เตง
เดี๋ยวครับผม
พอ
อ่า
ต้องสิบสามนี่นะ
มาครับรอบต่อไปย่างปลาหมึก ดูต่อไป
ก็ไอ้เต้
โอ้ยเนาะ คือเยิ้มๆเนาะทานเติมไปแล้วนะครับทาน นี่
ไงไงปีใหม่เหาะก็ได้
สวยๆครับ อันนี้เป็นส่วน
จะจะมาบอก
เขาตัดหนวดออกไปแล้วเป็นส่วนหัวของมันนะครับ หนึบๆครับอันนี้รับรองประกันโอ้โหมีกรึบๆแน่นอนอันนี้นะครับ
จอดดีกับปีใบดอกเท
เดี๋ยวรอสุกมาดูกันอีกทีนะครับผม
ทางนั้นอิ่มหรือเปล่าทางนั้น
นี่นะครับผม
พี่สาวอิ่มหรือเปล่า
โอ้โหกินอย่างอร่อยอร่อยครับ หมดแล้วครับหมดแล้ว แต่ใจยังไม่หมดนะครับผม
พี่ พี่อะกลัวดำเลย
นี
โอ้ย่
เป็นไงฮะ
โอเคครับ
นี่ครับ กินซิมให้เบิ่งนะครับผม
ชิมให้เบิ่ง
ชิมอะไร
ชิมให้เบิ่ง
จนจะอิ่มอยู่แล้ว
อ่า
นี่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 
สิไม่เบิ่ง
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ชิมจนจะอิ่มอยู่แล้ว
เออ
เนี่ยเนี่ยดู
ชิมจนจะหมดตัวอยู่เลย
อือหือ
ตัวอยู่แล้ว
ชิมก็ชิม
แก้ว
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
พี่ชายไม่กินบ่
กินเลยกินเลยผมผมก็กินไอ้ที่ที่เขาต้มไก่เมื่อกี้
สุดยอด นี่ มาอีกแล้วครับอีกถ้วยหนึ่งแล้วนะครับผม
ฝั่งนู้นใส่อ่ะ น้ำจิ้มอ่ะ
ไม่ลืมสาก
อ๋อ
นี่
มานั่นสิ
ครับพี่
แนวนะปั๊มนมไม่
พี่ชัยนะครับ
หนอกมาเถอะ
งับ อือหือเป็นได้แอะเป็นได้ เป็นได้ครับ
ใช้กินแบบไหนอ่ะ
กินแบบธรรมดาก็ได้
จะกินแบบนักรีวิวอ่ะยูทูบเบอร์อ่ะ
อ่าใช่
อืม
อืม แก้ว สุดยอดครับ นี่ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับปลาอีกตัวที่สองนะครับย่างลงไปแล้ว ปลาหมึกจะหมดแล้วนะครับ แค่นี้นะครับผมแค่นี้ นี่มันดูตรงโต๊ะครับอร่อยอย่างอร่อยอร่อยนะฮะ
หมดเลย
หมดแล้วนี่
เหลือแค่นี้แล้ว
น้ำจิ้มนี่อร่อยมากครับ
หนูทำค่ะ
แล้วก็อร่อยใส่ป่ะ เนี่ยไหนดูหน่อยแล้วว่าแต่งตัว แต่งตัวสวยไม่ใช่เหรอ แน่แน่แอบเบลตลอดกาล พี่ชัยสุดหล่อสายชิวก็มานะจ๊ะ
โอเจเจ
นี่ นนน้อย
แต่นอนนะ
บรรยากาศครับ โอเคยังไงก็ติดตามต่อไปนะครับผม
ใจดวงเดิมเคลิ้มลอยไป เพียงสบตากันวันเวลา ย้อนขึ้นมา หัวใจดวงนี้ไม่หลาบจำเหมือนโดนซ้ำๆและสาใจหัวใจนี่มันงมงายจากที่ไม่เคยฟังกันเหมือนเดิมเท่านั้นยังไม่พอ
โอเคพอแค่นี้นะครับเดี๋ยวลดลิขสิทธิ์ ยังไงก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชมคลิปของเจ็ด Channel เล่นกินเที่ยวนะครับ
เจ็บช้ำต่อไป หัวใจเจ้ากำลังใจ
ยังไงก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ
ต้องคอยทำร้ายด้วย หัวใจดวงนี้ไม่หลาบจำเหมือนโดนซ้ำๆและสาใจหัวใจนี่มันงมงายจากที่ไม่เคยฟังกันเหมือนเดิมเท่านั้นยังไม่พอก็
สวัสดีหน่อย
เจ็บช้ำต่อไปหัวใจเจ้า
สวัสดีครับ
จบคลิปด้วย
กำลังใจเฝ้าคอยทำ
จบคลิป เพียงเท่านี้ติดตามด้วยนะฮะ คลิปต่อไป
หมื่นซับ
หืม
หมื่นซับเลยใช่ไหม
หมื่นซับ
โอเคจัดไปนะครับท่านผู้ชมครับ นนน้อยบอกแล้ว
บ๊ายบายนะคะ
แค่